สวัสดีครับ สำหรับการใช้คำสั่ง Mirror ในการ Sketch นะครับใน SpaceClaim นะครับ เริ่มแรกเรามาที่ Sketch นะครับ แล้วก็ไปที่ Plane View นะครับ เราอาจจะมีชิ้นงานอยู่แล้วนะครับ หรือผมจะวาดชิ้นงานขึ้นมาใหม่อย่างเช่นผมวาดวงกลมนะครับ Diameter ยี่สิบ นะครับ อาจจะวาดอีกสักเส้นหนึ่งเป็น สี่เหลี่ยมนะครับ อ่า สิบสี่คูณสิบสี่ นะครับ ทีนี้เมื่อเราจะทำการ Mirror นะครับ เราอาจจะ สร้างเส้นนะครับ เพื่อรองรับการ Mirror นะครับ คำสั่ง Mirror นะครับ จะอยู่ที่ Design Tab เหมือนกันนะครับ อยู่ในหมวดของคำสั่ง Create นะครับ จะมี ไอคอน Mirror อยู่ที่นี่นะครับ เมื่อเปิดคำสั่งขึ้นมานะครับ อ่า นะครับ step แรกนะครับ เราสังเกตได้ที่มุมซ้ายบนนะครับ Software ต้องการให้เราเลือก Mirror Plane นะครับ เราก็เลือกที่เส้นนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการ เลือกชิ้นงานที่ต้องการจะ Mirror นะครับ เราสามารถ ใช้เมาส์ลากครอบนะครับ หรือนะครับจะ เลือกคลิกนะครับทีละเส้นนะครับก็ได้นะครับ เมื่อทำการ Mirror เสร็จแล้วนะครับ ลองมาสังเกตนะครับที่ชิ้นงานของเรา อ่านะครับ แต่ละชิ้นเนี่ยนะครับ คือทางซ้ายกับทางขวาเนี่ยจะยังเป็นอิสระต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนาดแล้วก็ตำแหน่งนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการให้ ทั้งสองฝั่งเนี่ย ขยับนะครับไปตามกันนะครับ เราอาจจะสามารถทำได้โดยนะครับ เลือกที่เส้นที่เราเลือกไว้เป็นเส้น Mirror ครับ คลิกขวา หลังจากนั้นให้ เลือก Set as Mirror Line นะครับ เมื่อเลือกปุ๊บนะครับ เส้นที่ผมเขียนจะแปลสภาพเป็นเหมือนกับเส้น Center Line นะครับ ในส่วนเมื่อเราทำขั้นตอนนี้นะครับ ลอง อขยับชิ้นงานนะครับนี่ครับ ขนาดจะปรับตามกันนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ลองขยับตำแหน่งดูนะครับ ตำแหน่งก็เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับอันนี้จะเป็นชิ้นงานที่เขียนแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเซตตรงนี้เป็น Mirror Line ปุ๊บเนี่ย เมื่อเราเขียนชิ้นงานใหม่นะครับ ก็จะ นี่ครับ อ่าซูมให้ใหญ่ๆนะนี่ครับ จะโชว์ขึ้นมาทั้งสองฝั่งนะครับ อ่า อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเราต้องการจะให้ชิ้นงานยกเลิกการ Mirror นะครับ เราก็มาที่เดิมคลิกขวานะครับ แล้วก็เอาเครื่องหมายถูกตรง Set Mirror Line ตัวนี้ออกนะครับ จะเห็นว่าชิ้นงานของเรานะครับนี่ครับทางซ้ายกับทางขวาเนี่ยก็จะเป็นอิสระต่อกันละนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ขั้นตอนนะครับในการ เรียกใช้คำสั่ง Mirror นะครับในขณะที่เราทำการ Sketch นะครับ